สวัสดีจ้า พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนค่ะ เช้านี้ยายตรี ชาแนลกะ มาถ่ายคลิปธรรมชาติบ้านสวนเฮอพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนได้เบิ่งได้ชมกันนะคะเนาะในการเปิดในการเบิ่งกันเด้อค่ะเด้อมาเบิ่งชีวิตอ่า คนบ้านนอกคอกนาเด้อค่ะเด้อ ค่ะมื้อนี้ก็ยายตรีก็ตื่นแต่เช้าลุกนึ่งข้าวตั้งใจจะเสื้อบาทเนาะจ้ะเนาะ นะนึ่งข้าวก็นึ่งไฟไฟเตาไฟถ่านไฟฟืน <laughs> อืมยายตรีไม่ได้อัน ไม่ได้อันนั้นนะไม่ได้เตาแก๊สค่ะยังไม่ได้ซื้อเตาแก๊สค่ะเพราะว่า ทุกอย่างผลึกก็ยังไม่ได้ลงโตจักอย่างแต่ตมา มาฮอด เมืองไทยเฮาน่ะ มาฮอดเมืองไทยวันที่เก้าพฤศจิกาค่ะ แล้วก็ กักตัวคืนหนึ่งอยู่หน้ากรุงเทพอยู่โรงแรมนะคะเนาะ ทุกอย่างก็ผ่านแล้วก็บัดนี้ก็ มาพักอยู่ออกจากโรงแรมแล้วก็มาพักอยู่เฮือนหลานสาวอยู่กรุงเทพนะคะเนาะ ก็สามมื้อ แล้วก็มาฮอดอ่าบ้านยายตรี ชาแนลนี่นะมาฮอดเรณูนครนี่ วันที่ยี่สิบห้าค่ะ มาฮอดพี่วันที่ยี่สิบห้า เดี๋ยววันที่ เก้านี่ก็ครบเดือนที่ได้มาฮอดเมืองไทยแล้วนะคะเนาะ มื้อนี้ก็ทะเลแล้ววันนี้สิบหกบ่สิบหกสิบเจ็ดบ่มื้อนี้ <laughs> สิบหกบ่ แต่เมื่อคืนนี้ค่ะ ยายตรีละเว้าคือฟังแล้วค่ะเด้อเรื่องฝัน อ่า เบิ่งละละเอาเอาไปเฮือเบิ่ง ไปเฮือเบิ่งจักเล็กจักน้อยนะคะเนาะ นี่แหละจ้าที่ยายตรี ละเว้าความฝันสู่ฟังเมื่อวานนี้น่ะ มันอาจจะเป็นมื้อสันวันดีบ่ เพิ่นเฮามาส่งของที่ละ เอ็ดเฮิรนนะนะคะ และ สติละกลางคืนมากก็ไม่ได้ ไม่ได้อัน อันสวดมนต์ไม่ได้อธิษฐานเพิ่นเลยนะก็คือทว่าดีใจที่ว่าสังคละเฮามาเอ็ดเฮิรนเฮอแล้วนะ แล้วก็ ฝันแล้วได้บัดนี้นะฝันว่าว่าเฮิรนอย่างนี้น่ะ ไปอยู่แต่ต่างประเทศ ว่าว่าเราไปสร้างอยู่แต่ต่างประเทศว่าไม่ได้สร้างอยู่บ้านเฮานี่ได้ เลิศไม่ได้เบาะพื้อได้ว่าว่าละสร้างละสร้างละสาเพิ่นเลยก็ไม่ได้เบาะพื้อบัดนี้ อยู่ไม่อยู่รถ เปิดเทินเฮาไป ทั้งคูหมู่ทั้งเอ้ยน้องทั้งพื้อดิกน้อยเฮาก็เกิดกัน หลายหลายว่าเขาว่าเขาพากันหนังรถ พากันหนังรถหนังเครื่องไป ไปว่าว่าไปยินดียินดีกับอันยายตรีละ ละสร้างเฮือนใหม่เฮาละว่าว่ายังไม่ได้แล้วได้เฮือนนี่คือพากันมาหลายคนแท้ มันเต็มเฮือนแล้วมันไม่ได้บ่อนอยู่บ่อนเซาเขาว่าอยู่ชั้นล่างก็ได้เขาว่าน่ะ เฮือนจ้ามันสองชั้นเนาะชั้นถึงก็ได้ชั้นล่างก็ได้ชั้นใต้ดินก็ได้เขาว่าน่ะ เออสติแล้วว่าเอ้า ผัดดิกน้อยค่ะก็เกิดลูกหลานก็เอาไปเห็นคู่หมู่ก็หลายหลายพากัน ไปวันนี้ไม่ได้เฮอสติซื้ออยู่ซื้อกินเฮอกินเลยพี่น้องจ๋า ไปเขาก็ซื้อยวนกินไปซื้อเหล้าซื้อเบไป ไปก็พากันเอ็ดกินกันจะว่าน้องอยู่จกจวกอยู่จังหวะ และมันเลยเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วว่านี่นะเฮือนนี้ละคำละคูณเนาะ เพิ่น เพิ่นเฮอมาดีอยู่ดีแล้วว่านี่นะมันละคำละคูณได้นี่ก็ก็สาธุเด้อยายตีก็สาธุเด้อขอเฮอฝันที่เป็นจริงนะ อืมอันนี้ก็อิดมอนเบาจ้ะ สั่งมาอ่า สั่งของตาเพชรมาค่ะเพราะว่า ตาเพชรในเฮาเบิ่งหลายๆบริษัทกะ บริษัทใหญ่เนาะกูบอนกะยี่สิบเอ็ดบาท แต่บริษัทนี้แหละมันคือหื่นยายตียายตีก็เลยสั่งแล้วยี่สิบเอ็ดห้าสิบ ยี่สิบเอ็ดห้าสิบเพราะว่า ก็ละสั่งอยู่คือหื่นเนี่ย เกินมันขาดเล็กๆน้อยๆเนาะยายตีก็จะได้ไปสั่งอยู่คือคือนี้โทรสั่งเขาก็มาส่งเฮอโลดนะถ้าไปโกบอนนครพนมผัด เฮาเราโทรสั่งบัดก็มันขาดเล็กๆน้อยๆอย่างเขามีเยอะมาส่งนะ มันก็ไก่เนาะ บัดนี้ก็เลยตัดสินใจเอ้าแพงแน่ห้าสิบตังค์เลทไปห้าสิบตังค์กะ เขาก็ลดส่วนต่างเฮออยู่นะเพราะเขาก็สั่งหลายอย่างเนาะ สั่งปูนก่อปูนสาบสั่งทรายสั่ง นั่นนี่นนทั้งเล็กเล็กๆน้อยๆนะ เพราะว่ายายตีก็ได้มุงหลังคา ใช้เล็กไปหลายเติบแล้วจ้า หลังคานี่นะมุงแล้วตั้งแต่แต่ปีก่อนโน้นที่ยายตีจะเมือฮอลแลนด์นะคะ บัดนี้ยายตีก็มาอยู่ เมืองไทยแล้วค่ะอาจจะ อาจจะไม่ได้มือ ฮอลแลนด์อีกก็ได้ค่ะเพราะว่าอาจจะอยู่ดูแลเฮือนซานแล้วเนาะแฟนก็ให้เพิ่นเที่ยวมาเอา อืม อันนี้ล่ะยายตีนะฝันแบบนี้ล่ะฝันดีแบบนี้ก็เลยยายมาเล่าสู่พี่น้อง เอฟ ซี ฟังนะจ้า <laughs> ก็ดีใจเนาะยายตีก็ปลื้มใจลึกๆนะว่าโอ้ย ฝันของยายตีก็เลยเป็นจริงแล้วบ่นะมันก็ปลื้มใจอยู่ลึกๆนะ อ่าคือว่าเฮาเยอะมาสานฝันของเฮานะ มัน สร้างเฮือนก็มีมันสร้างปีเดียวแล้วเนาะ ทั้ง ถมดินแล้วผัดมือ มือแล้วพม่าไปถมดินอีถมดินในเจ็ดเทือถมพี่น้องจ๋า ก็ยายตีก็เลยได้มาปีละเธอปีละเธอนะย้อนมาถมดินนี่ละ ฮะ บัดนี้ มาเมื่อกี้นี้ก็ได้ได้ขึ้นโค้งมุงหลังคาหลังนี้ละค่ะ ขึ้นโค้งมุงหลังคาแล้วก็ เมื่อขึ้นโค้งมุงหลังคาแล้วแล้วก็เมื่อ เมื่อเดือนสิงหาปีกายนี้เนาะ มือแล้วผัดบัดนี้ผัดพฤศจิกาปีนี้ผัดมาอีนะมาไอ้เผออันนี้ล่ะพี่น้องจ๋าอ่ายายตีนะมาสานฝันตัวนี้ล่ะค่ะซอยเป็นกำลังใจเฮ้ยยายตีชาแนลฝันเป็นจริงเนี่ยเด้อค่ะเด้อสำหรับคนงบน้อย <laughs> ยายตีมีแม่นคนล้ำคนรวยแฟนยายตีก็มีแม่นคนล้ำคนรวยค่ะเป็นคนทำมาหากินหาเช้ากินค้ำคือกันนี่แหละค่ะ ก็เลยได้สาก็ทั้งหลายแน่ก็ยายตีก็ไม่ได้เคยคิดน้อยอกน้อยใจผลือได้จ้ะเด้อ ยายตีก็คือว่าไปเรื่อยๆพอยายตีได้บรรอยู่บรรเศร้าอยู่ยายตีไม่ได้อันอันวอลีเลิงว่าโอ้ยการเยอะแล้วเด้การเยอะอันเฮ้อทั้งหลายเห็นนะเฮ้อไม่ได้แมนไม่ได้เลยตรงนั้นนะจ้า ก็คืออยู่ไปเรื่อยๆได้ก็ได้ไม่ได้ก็ย่าขันแม่นมีสร้างเฮือนหลังนี้เสกะยายตีกับพ่ออยู่อยู่ค่ะผู้อยู่เฮือนทางหลังผู้มันก็หลังน้อยๆก็สองหลังผู้ สองหลังก็สามห้องนอนพุ่นค่ะอยู่พุ่นนะ ก็พ่ออยู่เอาไปแล้วนะผัดบัดนี้ผัด คือว่าแล้วเนาะคนเฮาเนาะเมืองพ่อมันไม่ได้หันนะ ก็เลยต้องเฮ็ด <laughs> ต้องได้จกเงินพี่น้องจ๋า จกเงินส่วนตัวออกมา มีแม้เงินแฟนเด้อค่ะเด้อเงินส่วนตัวยายตีที่เก็บหอมรอมริบเด้อค่ะเด้อนี่เอ็ดไปเธอละขยันคันเงินแฟนนะบ่ เอ็ดปีเดียวก็แล้วแต่ยายตีไม่ได้รีบไม่ได้เล็งเพนเลยก็เลยเอ้าเอาเงินตัวเองนี่แหละหาได้ยังเอ็ดหาไม่ได้ก็ย่านะ <laughs> ความฝันค่ะความฝันนะคะเนาะ อันนี้ล่ะค่ะ ที่ยายตีฝันดีว่าว่าอันนี้แล้วเนาะมันเลยเป็นนิมิตหมายที่ดีบ่นะ และเสาร์วันศุกร์พุ่นล่ะค่ะมื้ออื่นพุ่นละสังเพิ่นจะละเฮามาเริ่มก่อ เริ่มก่อเฮือเพิ่นก็ละแต่งขอบขอบพื้นซะก่อนนี่ในที่เขาเอ็ดปูนมันล้นมันเผลอเพิ่นก็ละแต่งขอบซะก่อนมันก่อนที่ละก่อได้งามๆเพราะอิฐมอนเบามันก็ ก่อคนละสเต็ปกับอิฐบล็อกนะคะเนาะ <laughs> บัดนี้ก็ ปะไปเบิ่งอัน อันนั้นน่ะไปเบิ่งบรรยากาศบ้านสวนยายตีเนาะจ้ะ นี่แหละจ้า สวนมะม่วงของยายตีเนาะ ก็เริ่มแล้วนะคะพี่น้องจ๋าโอ้ยเห็นเห็นดอกเห็นอันนี้แหละชื่นใจชื่นใจนะ อ้อหลายอยู่ได้พี่น้องจ๋าอันนี้นะเป็น อาร์ ทู ค่ะ เป็นมะม่วง อาร์ ทู อี ทู ค่ะนะคะ อันนี้นะ เป็น อาร์ ทู อี ทู ค่ะอันนี้คือลำบิตายเนาะถ้า อืม อันอันเบอร์นะไม่ได้ล่นเองนะคะเด้อ ยายตีมาลูดค่ะ ยายตีลูดเบอร์อ้อเฮอเบิร์ดนะเพราะว่าไม่ใช่เฮอเพิ่นเล้งอันเบอร์ไม่ใช่เฮอลำต้นเพิ่นขึ้นมาเล้งเบอร์นะเฮาก็เฮอเฮอเพิ่นเล้งเล้งดอกเพิ่นก็อ้อดอกคือสมใจได้ค่ะ อ้อหลาย ดอกสมใจ ดอกสวยๆงามๆลิ้นจี่ยายตี ปุ๊นั่นเลยก็ต้นก็มีน่านสูงน่านใหญ่แต่แม้นอยู่เป็นต้นตอนนะก็น่าละใหญ่กว่านี้แน่นะ ปลูกได้สองปีแล้วค่ะ สองปีได้ทำนี้แล้วค่ะพี่น้องจ๋า น่ะ สองปีก็ต้นซ้ำนี้ละค่ะไม่ได้ใหญ่กระโดดได้พี่น้องจ๋า <laughs> ปลูกหลายเยอะนี่ยายตีนะปลูกนี่ ปลูกไปสาวต้นพุ่นละค่ะเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวไปฮอดปูนล่ะ มันนี่ก็ฝั่งนี้บัดนี้ฝั่งนี้ก็ปลูกเป็นแถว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 มาฮอดพีแล้วค่ะ นี่มาฮอดพีแล้วค่ะนะ ปลูก ปลูกกล้วยแซมแน่แล้วร่องกลางนี่ละว้างเลยตอนแรกยายตีละว่าว่า เยอะอันโพ่นดินน่ะ ปุปูผักเนาะมองนี่นะ ปูผักได้บัดนี้ได้ความคิดว่า เอ็ดโคกหนองนาอันอันมินิแหละ เอ็ดถ้าอายตรงนั้นแล้วแหละมันกะถือว่าเป็นผลสำเร็จเนาะค่ะเนาะเอ็ดครั้งแรกปีแรกก็เป็นผลสำเร็จ ยายตีก็เลยจะมาขุดอันเป็นคลอง คลองร่องกลางนี่นะคะระหว่างระหว่างร่องนี่ แล้วจะเลี้ยงปลาอีนะคะจะยังคิดไม่ออกว่าเราเอาปลาเข็งใหญ่หรือว่าเอาปลาดุกมาลงนะคะหรือว่าปลานิ่นนะคะแต่ว่าสระทางหลังบ้านนั้นหลังนั้นก็ได้สระปลานิ่นใหญ่อยู่แล้วค่ะ บัดนี้ระหว่างระหว่างสองของนี่ ของต้นลิ้นจี่เนี่ยมันห่างกันเนาะค่ะเนาะ มันห่างกันเนี่ยมันห่างกัน แล้วยายตีแหละเบิ่งมาจากเมตรเบิ่งห่างกันนี่ หนึ่งเมตรสองเมตรห่างกันสี่เมตรค่ะห่างกันสี่เมตรแล้วยายตีแหละคิดว่าอย่าเอาอัน มัสดา ฝรั่งกิม กิมจูบะฝรั่งกิมจูมันเป็นผลไม้อันอ่ามีแม้นอันยา ระยะยาวนะเป็นผลไม้ที่แบบว่าระยะสั้นเนาะค่ะเนาะ อัน ห้าปีหกปีก็เฮาก็ตัดต้นลงได้นะต้นลิ้นจี่มันเป็นต้นไม้ระยะยาวเนาะผลไม้ระยะยาวก็ได้เก็บไว้พวกมะม่วงนี่บัดนี้อย่าปุสลับสลับเป็นเป็นสองเป็นสองเป็นสองไปเพราะมันวางไงเพราะมันวางมองนี้นะเฮาเราเอาผลปุซื้อก็ได้ได้พี่น้องจ๋าวางมองนี้นะ เนาะแต่เบิ่งไปเนาะยายตีแล้วได้ได้แบบเลยเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งต้นลิ้นจี่ที่ใหญ่แล้วก็อะโวคาโดของอันยายตีอีฝั่งซ้ายนะคะเนาะ นี่จ้า ลิ้นจี่ยายตีที่ใหญ่แล้วค่ะ อันนี้ ต้นที่ใหญ่แล้วอันนี้ปุก่อนปุก่อนครั้งแรกค่ะถมดินปุ๊บก็ปุจนว่า ถมแล้วถมอีกจนต้นจะจนต่ำกลายเป็นลิ้นจี่พันเตไปเลยฮะ หายังไม่เป็นมะเด้อค่ะเด้อเพราะว่า เบอร์มันหลายนี่นะว่าจะรูดใบอยู่ฮะ เวลายายตีกับมีได้ เพราะว่าแต่ละมือแต่ละมือยายตีกับเอ็ดเวหลายอย่าง เนาะ ต้นก็ใหญ่พอสมควรนะคะเด้อค่ะแล้วเป็นมากก็เป็นเสียอย่าเฮอเป็นในแล้วมันมันสามารถเลี้ยงเลี้ยงมะได้แล้วค่ะอันนี้นะ มันสามารถได้น้องได้ละ เลี้ยงน้องได้แล้วเขาเรียกว่าเลี้ยงน้องได้แล้วค่ะ อืม มันก็ต้นใหญ่เติบนะวันนี้มาเบิ่งอะโวคาโดนะคะเนาะเนี่ยอะโวคาโดกับตอนแรกน่ะ งาน่ะ ฮะละฮะเล้งติดดินนี่ อันพวกนี้งามันนี่ เป็นผมเต็มนะมันนี่ยายตีตัดลงเมดนี่นะมันเนี่ย มีเฮอมันได้เพลคุมดินนะนะเพราะว่าเฮอมันได้รับแสงเต็มที่ยายตีก็เลยมาตัดเอาตัดเอาแต่เราเลยยอดมันยายตีก็หัก ยายตีก็หักเลยหักยอด หักยอดให้มัน มีให้มันสูง มันต้นงามอยู่อะโวคาโดถือว่าปลูกอะ ได้เป็นผลสำเร็จนี่ฮะ มันกำลังเอายอดอีก เป็นผลสำเร็จแล้วปลูกตะกี้ละตายบัดนี้ต้นนี้คือเลยมีตายจ้ะพี่น้องจ้า คือเลยได้กินเนาะ เหมาะกับลงหน้าหนาเดิมวันนี้นะขาวขาวเหมาะนะ พี่น้องจ้า ผุ่นเบิ่งหมอก อยู่กองไม่เห็นชัดแต่ของจริงนะเห็นชัดชัด หมอกลงหนาอีหลี ฝั่งล้องกลางนี่ก็เป็นต้นกล้วยค่ะยายตีปลูกต้นกล้วยไว้ อันนี้ก็ อันนี้ก็ แม่นเหรอนอตัวนี้นะ ตัวนี้นี่ ลิ้นจี่บ่หรือมะปางนอ อันนี้นะ มีลิ้นจี่กับมะปางค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ย ยอดนะอ้อหลายเท่ได้ อ๋อน่าจะเป็นลิ้นจี่เนาะ แต่ อืมยายตีไม่แน่ใจเด้อค่ะเด้อยายตีก็ลืมปลูกไว้หลายปีเนาะ อ๋อน่าจะเป็นลิ้นจี่ค่ะแล้วมาต้นนี้แหละจังว่ามะปรางหวานนี่น่ะ ต้นนี้ละมะปรางหวานอ้อดอกหลายเลยได้พี่น้องจ๋า นี่ โอ้ยเพิ่นเอาดอกหลายเทเนาะดีใจเด้เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็แก่แล้วล่ะเพิ่นก็สมควรแล้วเอาดอกได้แล้ว อืม คักคักคักอันนี้ อืม อันนี้แหละค่ะพี่น้องจ๋าความภาคภูมิใจของ เอ่อเฮา ที่เก็บหอมรอมริบแล้วก็มาสานมาสานฝันนะจ๊ะเนาะ <laughs> มาสานเพราะว่า <laughs> มาสานฝันอย่าว่าสร้างแน่สานแน่เลย ผสมประเสริฐกันไป ความสุขได้พี่น้องจ๋า เพื่อได้ปลูกหันปลูกนี่แล้วมาย้างเบิ่งย้างผืนนะมันเลยได้ความสุข ความสุขเพื่อความสุขเฮาเฮาภูมิใจไงเฮาได้เห็นสิ่งที่เฮาได้ปลูกแล้วแหละเห็นผลผลิตนะค่ะแม้นเดี๋ยวเฮาได้เงินไปซื้อกินอยู่ในร้านก็ได้ความสุขอีกแบบนึงค่ะเฮาไม่ได้เมยอันนั้นนะ แต่ความสุขที่ว่าหาเงินมาได้แหละได้ซื้อกินแล้วได้อิ่มได้แซ่บนะเท่านั้นอันนี้ผัดทั้งกินอิ่มทั้งกินแซ่บทั้งได้ความสุขได้เห็นได้เบิ่งอะนะ มันก็คักก็กันนะจ๊ะพี่น้องเนาะ <laughs> อ้ายยายตีนะฮอดมียะมือลบมือ ต่างประเทศอียายตีนะอย่าอยู่ในนี้เสียเลยคัน เงินหลายเสียมียะมือแล้วพี่น้องจ๋า อยู่นี่ก็ อยู่แบบพอเพียง ก็พอละ เงินมีหลายไปเลยก็อยู่น้ำเอยน้ำน้องนี่แหละเนาะพี่น้องจ๋า เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้กายายตีก็ขอฝากพี่น้อง เอฟ ซี อ่าส้มแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวขอฝากเป็นกำลังใจให้ยายตี ชาแนล เด้อค่ะเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ยายตีเป็นกำลังใจให้ยายตีนะเด้อค่ะเด้อกราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ เอฟ ซี น่ารักทุกคนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ